เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมเห็นใครก็ไม่รู้คนหนึ่งออกมาเห่าหอนนะ กล่าวหาผมเนี่ยนะว่าไปตบทรัพย์ ชาวบงชาวบ้านอะไรเนี่ยนะ เรื่องอะไร คดีเก่าแล้วนะผมเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะ ผมพูดให้ฟังก็ได้ว่าเขาเอ่ยถึงผมเนี่ยไอ้ ทนายเหี้ยๆหัวล้านเนี่ยนะ ผมบอกเลยว่าเรื่องของ คดีเนี่ยนกฮูกเนี่ยนะครับหรือน้ำเพียงดินเนี่ยเป็นคดีสมัยสมัยท่าน รายการจอมฝันยังอยู่แล้วก็มีท่านศรีวราเนี่ยแล้วผมเนี่ยเป็นคนทำคดีนะครับน้ำเพียงดินหรือคดีนกฮูกนะ โดยที่ เป็นคนนะครับ ไปทำข้อมูลในคดีนกฮูกของดาบยุทธ นะดาบดาบยุทธชัยทองชาตินะไปดูในสื่อก็ได้นกฮูกเนี่ยนะ แล้วผมเนี่ยแหละนะครับได้รับการว่าจ้างจากแม่ของเด็กคนหนึ่งนะ นะชื่อน้ำเพชรอ่ะนะ ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับโดย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย น้ำเพชรเนี่ย ก็ได้บอกผมว่าเป็นเจ้าของบ่อทรายนะครับและขอให้ผมช่วยเก็บข้อมูลทำคดีนกฮูกเนี่ยนะครับจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทโดยให้เป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อตั๋วเครื่องบินไปกลับนะครับจาก สมุทรปราการ นะครับไปขึ้นเครื่องที่ดอนเมืองแล้วก็ต่อเครื่องไปที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ต่อเครื่องจากเชียงใหม่ไปที่แม่ฮ่องสอนไปกลับเป็นระยะเวลาอยู่สามวันนะครับสู่สามวันในการนะในการทำคดีนี้นะครับผมก็อยากจะถามไอ้พวกทนายเหี้ยๆบางคนเนี่ยนะ ถามว่าถ้าคุณไปเนี่ยเอาไหม หมื่นห้าพัน บาทเนี่ยวันละห้าพันรวมค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับรวมค่าแท็กซี่รวมค่ากินค่าที่พักทั้งหมดเนี่ยสามวันเนี่ยแล้วไปทำข้อมูลในชายแดนนะไปทำไปต่อสู้กับข้าราชการตำรวจนะครับแล้วหมื่นห้าพันบาท และเรื่องนี้ นะครับท่านศรีวราเนี่ยได้สอบถามเนี่ยน้ำเพชรต่อหน้าสื่อมวลชนเลยว่าอัจฉริยะเนี่ยนะได้โกงไหมและเสียหายไหมซึ่งน้ำเพชรได้ตอบท่านศรีวราเลยว่าไม่ได้เสียหายนะเพราะ ถึงวันนั้นน่ะถึงวันเนี้ยนะก็ไม่มีการดำเนินคดีกับผมแม้แต่คดีเดียวนะครับ ผมก็อยากจะบอกเลยว่าคดีเนี้ยปรากฏว่าตัวดาบยุทธชัยทองชาติเนี่ยถูกศาลจำคุกกันสามร้อยกว่าปี สามร้อยเจ็ดสิบกว่าปีนะดังนั้นเนี่ยลองไหมไอ้พวกทนายหิวแสงพวกเนี้ย ที่ออกมาด่าผมเนี่ยคุณลองไปดูไหมล่ะว่าหมื่นห้าพันบาทเอาไหมเออไปเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอนเนี่ย นะแล้วลองไปกลับดูสามวันคุ้มไหม อ่าไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอ่ะไปอยู่ชายแดนอ่ะต้องไปนู่นนะ ไปอยู่ชายแดนเขาเรียกแม่ฮ่องสอนน่ะ นะครับ ผมถามว่าคุณกล้าไปเหมือนผมหรือเปล่า อ่านะ คดีเนี่ยเขาเรียกคดีนกฮูกนะ เหมือนเหมือนทุกคดีอะนะครับถามว่าวันนี้ ทำไมผมถึงไม่อยากไปไหนมาไหนนะครับที่ผมต้องไปรับเงินเพราะว่ามันเป็นบทเรียนผมทั้งนั้น ผมก็ไม่นึกนะว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยจะมาเป็นประเด็นนะ ในการที่ มีการทำคดีนกฮูกกันเกิดขึ้น นะครับนะฮะเรื่องนี้ นะเป็นเรื่องเก่าในอดีตแล้วผมยืนยันนะครับว่าคดีนี้ ผมไม่ได้ทำให้ใครเสียหายนะผมไม่ได้ทำให้คดีนี้เสียหายผู้ต้องหาทุกคนถูกดำเนินคดีเนี่ยแม่เล้านะครับหรือพ่อเล้าหรือตำรวจเนี่ยถูกดำเนินคดีกันคนละร้อยกว่าปีสามร้อยกว่าปีแล้วมันจะเสียหายตรงไหนนะครับคนที่ไม่ได้ทำงานนะเอาออกมาเห่ามาหอนเนี่ยนะมาว่าเขาเสียหายเนี่ยถึงไม่ต้องมาเอ่ยชื่อหรอกเรียกอาแปะกูเนี่ยอาแปะนี่แหละนี่แหละใครๆก็เรียกกูอาแปะนะไอ้หัวโล้นนะไม่ต้องมาอ้างหรอกกลัวกูฟ้องโอ้ยสันดาน นะจริงๆเลยคือเรื่องพวกนี้ผมทำมาเองหมดแหละนะครับไม่มีใครกล้าทำเหมือนผมหรอกนะดังนั้นคดีน้ำเพียงดินเนี่ยผมเนี่ยคืออาแปะที่มึงกล่าวหานะดังนั้นเนี่ยไม่มีหรอกครับนะที่ไปเอาตังเขาแล้วก็ไม่ทำงานให้เขาแล้วก็ไปตบทรัพย์เขาแล้วก็ไปทำให้เขาเสียหายและแต่ละคนโดนคดีสามร้อยกว่าปีนะร้อยกว่าปีนะอันนี้ต้องชี้แจงให้พี่น้องประชาชนทราบนะเพราะว่าเป็นเรื่องกล่าวหาและเสียหาย ตัวเองอ่ะคดีไม่มีงานการทำนะที่มากล่าวหาคนนั้นคนนี้ไปหมด ไม่มีราคาเลยนะ ไม่มีราคาค่างวดนะครับดังนั้นเนี่ยต้องออกมาชี้แจงให้สังคมทราบว่าไม่มีนะครับที่จะไปตบทรัพย์ใครถ้ามีนะครับวันนี้ต้องมามีคนมาแจ้งความจับผมแล้ว ผมถามว่ามีใครมั่ง ที่ไม่อยากดำเนินคดีกับอัจฉริยะในยุคนี้ นะครับ ทหารตำรวจถูกผมจับมากมายนะข้าราชการ หลายหน่วยงานนะครับ มิจฉาชีพถูกผมจับกุมคุมขังไม่รู้เท่าไหร่เอาไปลงโทษตามกฎหมายทั้ง วินัยและอาญา ย่อมมีคนอยากจะล้มอัจฉริยะอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะ นะครับผมบอกให้เลยว่า ถ้ามันมีผมไปตบทรัพย์ใครป่านนี้เขามาเขาออกมาแฉแล้วนะ ไม่อยู่มาถึงวันที่เก้าปีหรอกจะบอกให้นะครับนะ เออนะครับ <laughs> เขานึกบอกว่า ผมนึกบอกว่าอะไรไหม จริงๆอ่ะไอคนที่มาพูดเนี่ยนะกล่าวหาผมไปตบทรัพย์เนี่ยนะ วันๆเนี่ยนะมึงทำอะไรมั่งวะถามแค่นี้ก่อน วันๆมึงทำอะไรมั่งมึงมีคดีอะไรมั่งที่มึงต้องไปขึ้นศาลขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยนะมึงมีคดีอะไรมั่งนะผมเนี่ยพรุ่งนี้ก็คดีจักรีนะอาทิตย์หน้าก็มีคดีเยอะแยะมากมายที่ต้องไปไหนจะไปคดี น้องชมพู่อีกนะ ผมไปเนี่ยนะครับ ไม่ต้องมีคนให้ตังค์ผมนะเออไม่ต้องมีเงินกองทุนโอนมาจากต่างประเทศแคนาดงแคนาดาไม่มีนะของผมอะใช้เงินส่วนตัวนะผมพูดได้เลยเงินส่วนตัวนะครับไปโดยใช้เงินส่วนตัวทั้งนั้นไม่มีใช้เงินของเงินบริจาคของใครนะอันนี้เรียนให้ทราบนะดังนั้นเนี่ย ผมไม่ต้องหิวแสงเพราะแสงผมก็มีพอแล้วหัวผมก็โล้นอยู่แล้วนะแสงมันวับวับอยู่แล้วนะครับนะ ผมบอกได้เลยว่าทุกๆเรื่องที่เราทำนะครับมีเหตุและผลของมันนะ วันที่สิบห้านะครับพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศครับ ผมไปช่วยเด็กคนหนึ่งนะที่ เป็นพนักงานนะครับของบริษัทกำจัดปลวกนะ แล้วทำบัตรประชาชนตกหายนะครับคดีวีรโชตินะสุทธิกุลนะวันที่สิบห้าเนี่ยที่ศาลอาญารัชดานะครับ ซึ่ง จะมีการนัดพร้อมสอบคำให้การนะ คดีเนี้ย วีรโชติเนี่ยสุทธิกุลเนี่ยนะครับ ไม่ได้ทำผิดกฎหมายเลยแต่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีโทษประหารชีวิตก็คือยาบ้าสองล้านเม็ดถ้าผมจำไม่ผิดนะครับยาบ้าสองล้านเม็ดนะซึ่งมีคนเอาบัตรประชาชนของวีรโชติเนี่ยไปส่งเคอรี่ที่อำเภอ อ่าอ่าที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย นะครับมาส่งยังที่ สุราษฎร์ธานีนะแล้วปรากฏว่าตำรวจเนี่ยจับได้นะครับจับได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาไปขยายผลตรงหน้ากล่องของ อ่าที่บรรจุ ยาเสพติด ก็ปรากฏว่าเป็นชื่อของวีรโชติสุทธิกุลนะแล้วก็เราก็ได้มีการไปสอบสวนนะครับแล้วก็มีการไป สอบเจ้าเจ้าของร้านเคอรี่นะครับจนได้ความจริงปรากฏว่า คนที่มาอ้างเนี่ยเป็นวีรโชติสุทธิกุลเนี่ยเป็นชายและหญิงสองคนนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นวีรโชติสุทธิกุลนะครับเป็นผู้ส่งเพราะว่าวีรโชติสุทธิกุลเนี่ยขณะนั้นทำงานอยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะมีภาพวงจรปิดทุกอย่างยืนยันชัดเจนมี ผลสแกนมือทำงานที่บริษัทนะครับของบริษัทกำจัดปลวกนะดังนั้นเนี่ย หลักฐานสแกนมือภาพวงจรปิดในขณะที่สถานที่อยู่นะครับ ซึ่งโทษประหารชีวิตเนี่ย เราได้เตรียมหลักทรัพย์เงินสดสองล้านบาทพร้อมกับกำไลเอ็มนะครับเงินสดสองล้านบาทเนี่ยก็ได้ ขอจากท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินนะครับโดยที่ไปขอเงินจากกองทุนยุติธรรมของ กองทุนยุติธรรมของกระทรวงยุติธรรมนะครับมาเป็นหลักประกันในการประกันตัววีรโชติสุทธิกุลในวันที่สิบห้าเนี่ยเราเตรียมมาแล้วครับเงินสดสองล้านบาทแล้วเราก็จะขอศาลเนี่ยใส่กำไลเอ็มนะครับหลังจากที่มีการนัดพร้อมเพราะว่า ผมกับทนายความเนี่ย ได้เตรียมพยานหลักฐานเนี่ยเพื่อจะไปชี้แจงต่อศาลเนี่ยว่าวีรโชติเนี่ยไม่ได้ไปทำผิดจริงๆก็ขอให้ศาลเมตตาช่วยให้ประกันตัวออกมาต่อสู้คดีนะครับเนื่องจากว่า คดีเนี้ยหลักฐานมันค่อนข้างชัดเจนว่าวีระโชติเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยแม้แต่น้อยนะครับแม้แต่นิดเดียวเลยนะแล้วก็ถูกคุมขังมาเป็นเวลานานแล้วนะครับเอาคนบริสุทธิ์ไปขังคุกเนี่ย มันมันไม่ใช่นะครับผมบอกผมบอกได้เลยไม่ใช่นะ เราได้มีการเตรียมหลักทรัพย์เนี่ยสองล้านบาทที่เป็นเงินสดนะครับแล้วก็กำไร อี เอ็ม นะอันนี้สิบห้าเนี่ยนะครับที่จะถึงในวันจันทร์เนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนคนในประเทศ ไปดูได้นะครับวิธีการทำงานของเราเนี่ยในการช่วยเหลือแพะนะครับในคดียาเสพติดที่ความผิดไม่ได้ก่อเนี่ยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครอบครัวของวีระโชติเนี่ย นะครับไม่ต้องจ่ายค่าทนายความไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายให้ผมแม้แต่บาทเดียว ทุกอย่างผมรับผิดชอบให้หมดนะครับโดยที่ เราจะทำทุกวิถีทางทั้งค่าทนายความทั้งค่าทุกอย่างเนี่ยครับค่าใช้จ่ายในการทำงานเนี่ยผมเป็นผู้ควักกระเป๋าให้ทั้งสิ้นแล้วก็จะช่วยวีระโชติออกมาจากนะครับในคดีที่ตกเป็นแพะในคดีนี้แล้วก็ผมเชื่อมั่นว่าจากพยานหลักฐานที่ผมมีเนี่ยจะสามารถช่วยวีระโชติเนี่ยให้พ้นจากข้อกล่าวหาได้ ค่อนข้าง เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเอางี้ว่าผมว่าง่ายๆคือเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าคดีของวีระโชติเนี่ยเป็นคดีสมคบยาเสพติดนะซึ่งผมมั่นใจอยู่แล้วจากพยานหลักฐานที่เรารวบรวมมาทั้งกล้องวงจรปิดทั้งพยานบุคคลทั้งเจ้าของเคอรี่ทั้งตัวจริงตัวอะไรทุกอย่างมีเรามีหมดนะครับนะอันนี้ เรียนให้ทราบนะครับว่านี่คือวิธีการทำงานของเราวันที่สิบห้า นะครับวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับก่อนที่จะไปคดีชมพู่วันที่ยี่สิบสามนะอันนี้ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับว่า นี่คือการทำงานของพวกเราในการเดินหน้าช่วยเหลือประชาชนคนยากจนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม นะเราไม่ต้องห่วงครับถ้า จำนวนหลักทรัพย์เยอะๆเนี่ยผมก็จะไปขอทางกระทรวงยุติธรรมช่วยนะครับเรื่องเงินประกันตัวแต่ถ้าเป็นคดีที่ไม่มากนะครับมันไม่เยอะมากนะเราก็จะใช้กองทุนของไอ้เขาเรียกอะไร อ่าประกัน นะ พวกของประกันอ่ะซื้อประกันหลักประกันแสนละหมื่นนะครับแสนละหมื่นนะอันนี้เราก็จะซื้อแล้วเราจะค้ำให้สำหรับบางคนที่เป็นผู้ต้องหาที่ยากจนแล้วก็ไม่มีเงินประกันตัว นะครับอันนี้สำหรับคนที่ตกเป็นแพะตกเป็นเหยื่อ